เฮ้ยเฮ้ยใครนะมันใครสิวขึ้นใครลูกคุมขนกว้างมาทางนี้เลย ขอแนะนำมาโคลนดินอย่าง Beuclay ตัวแม่สายดีท็อกผิว
ใครที่
หน้าพังหน้ามันเยิ้มสิวขึ้น จนเป็นลายแทงขุมทรัพย์แล้วต้องลองทางนี้เลยค่ะพอเป็นมาโคนเนื้อแน่นเกลี่ยง่าย ไม่หนืดไม่แห้งไวเกินไปพอกแล้ว feel good ไม่รู้สึกเลยว่าถูกดูดออกไปทางหน้า แล้วล้างออกคือสะอาดมากสิวเซียนสิ่งสกปรกในรูขุมขนถูกดึงออกหมด แต่ไม่ทำให้หน้าแห้งตึงนะ ไม่หน้าไม่ลอก ถ้าใช้ต่อเนื่องนะคือเลิศคือมันจะช่วยลดสิวอุดตันคุมมันได้สุดใช้แล้วผิวเนียนขึ้นกระจ่างใสขึ้นแบบสาวเกาหลีเกาใจ สรุปเลยนะคะซีดใครที่มีผิวหน้ามัน เป็นสิวอุดตัน ผิวหมอง เลือก Beuclay ตัวเนี้ยโคลนดินที่จะช่วยให้ผิวคุณกลับมาสดใสขึ้น และลดสิวเสี้ยนหน้าไม่ตึงสำคัญคือเห็นผลแน่นอนค่ะที่ตะกร้าด้านหลังนี้เลย